สวัสดีค่ะทุกคน ฉันอยากเล่า Channel จ้า วันนี้นะคะเรามาบ้านเพื่อนกัน เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรกันบ้างในวันนี้ เดี๋ยวไปตามดูกันเลยจ้า
ฉันอยากเล่าไลฟ์สไตล์
นี่ ทุกคนมาอยู่ ตรงนี้ เบื้องหลังการรีวิวนะคะ เบื้องหลังการรีวิวสินค้า ก็จะแบบ นะ
ต้องชาร์จมันเท่าไหร่ ต้องชาร์จมันเท่าไหร่
ใช่ของหมูอะ
แต่ว่าทำคลิปที่สองเลย
แหมไม่อยากจะบอก พอคลิปที่4ที่5ที่6ไปแล้ว
ข้าวอ่ะ กินก็สั่ง กินข้าวกินข้าว ชีวิตก็ดีนะ ดูแลให้ตลอด ดีมาก ไม่ได้ทำงานครึ่งปีแล้ว ไม่ไม่ก็พอแล้ว เออ พอไม่ก็คือไปไง ความโฮมใช่ไหม เอาแล้วตอนนี้กำลังดูแลมันคิดได้ตรงนี้ ก็มีเคสถ้ามันแก้ไม่ได้ที่ผมว่า
วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะ
ใส่เกลือใส่เกลือ
แล้วก็มาล้างตีนไก่กันต่อนะคะ ล้างให้ มันสะอาดนะ น้ำใส่หม้อนะทุกคน แล้วก็เอากระดูกหมูใส่ก่อนเลยจ้ะ ตามด้วยรากผักชีเพื่อความหอมนะจ๊ะ
ไม่รู้
ใส่ตีนไก่ตามลงไปเลยจ้า
เทเลย
เทใส่เดี๋ยวมันกระเด็นใส่กล้อง พอกระใส่ไก่เดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ดอกงิ้วกันนะคะ ดอกงิ้วเราแช่น้ำไว้แล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวใส่ให้มันเปื่อย ใครไม่กินไม่ใส่ก็ได้ แต่ทีเนี้ยจะบอกว่าส่วนใหญ่ ถ้าน้ำเงี้ยวเขาต้องใส่
น้ำเงี้ยว น้ำ น้ำดอกเงี้ยว
กระทะนี้เราจะผัดน้ำเงี้ยวนะคะ ก็ใส่กระเทียม เอ้ย ใส่น้ำมัน แล้วเดี๋ยว รอกระเทียมก่อน ใส่กระเทียมลงไปผัดแล้วใส่ใบชี แล้วใส่น้ำพริก
จริงๆก็ได้ พวกแกงเนาะใช่
ใส่อะไรก่อนก็ได้แต่ว่าเราใส่น้ำพริกก่อน
ความหอม เจ๊กินเผ็ดไหม
ได้หมด
เผ็ดเลยสามห่อ ไหนไปซื้อมา ปกติเราใส่ทุกอย่างอันนี้
ถ้ามันเผ็ดไม่พอ เราก็ใส่พริกป่น
อืม ระหว่างไปปรุงข้างนอกได้อยู่แล้ว
อ๋อ หรือจะทำเป็นรสกลางก่อนก็ได้แล้วก็ใครกินยังไงก็ไปปรุงข้างนอกเอา
อืมยังไงมันก็ต้องไปปรุงอยู่แล้วไง
เฮ้ยแต่เวลาเราทำเราไม่ค่อย เฮ้ยเวลาเรากินเราไม่ค่อยปรุงนะ เราให้เกียรติแม่ค้า
เกี่ยวกัน หอมแล้วก็ใส่หมู
พริกหอมแล้วก็ใส่หมูแต่ยังไม่หอมวางก่อน
อาจยากเติมน้ำซุปเข้าไปหน่อยนึงได้
มันผัดยากเติมน้ำซุปไหนน้ำซุป
ในหม้อไง
อ๋อถ้ามันผัดยากก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ น้ำจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น
ก็ไงกันก็ต้องไปใส่น้ำอยู่แล้ว
จริงๆนะจะบอกให้ ปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูไปเลยนะคะ
ยำเจ๊ยำใส่หมูเกี่ยวไว้ยำหมูยอ สูตรใหม่ใช่ไหม
เราใส่หมูแล้วเราก็ผัดต่อเลยจ้า โอเคเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะประกอบร่าง
อืมใส่นู่น
คือเอาพริกที่เราผัดใส่ลงไปในหม้อนะคะที่เราต้มไว้ก่อนหน้านี้แล้วใส่กระดูกหมูใส่ อะไรนะ ตีนไก่ ไว้
จะได้
ใช่ล้างด้วยนะคะล้างด้วยเสียดายมัน สูตรคือวิธีทำอ่ะมันไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคนแล้วแต่ใครจะทำบางทีก็ลืมใส่นั่นลืมใส่นี่สุดท้ายก็มาใส่ที่หลังได้เหมือนกัน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
โอเคแล้วเราก็คนมันให้เข้ากัน แล้วทำอะไรต่อหลังจากนี้
ใส่ถ้าใครชอบมะเขือเทศเปื่อยก็ใส่มะเขือเทศกับเลือดไปได้เลยแล้วก็รอมันเปื่อย
โอเค
แล้วก็ชิมปรุงรส
เราก็ใส่เลยนะครับ ถ้าเราชอบให้มันเปื่อยๆเราก็ใส่ไปเลย ใส่เลย ใส่แล้วก็คนคนคนหน่อยนึง
ก็ได้น้ำเงี้ยวเลย
เดี๋ยวเราเติมสีสันทีหลังด้วยต้นหอมผักชีใช่ไหม
ใส่ด้วย
มันจะได้เขียวๆหน่อย
ใส่ด้วย
อ๋อใส่ในถ้วยถ้าใส่ในนี้มันอาจจะแบบ
ไม่ใส่ในหม้อ มันไม่มีใครใส่ในหม้อ
ดำใช่ไหม ไม่รู้อยู่คนเดียวก็ใส่ในหม้อแล้ว กินมื้อเดียวจบกัน โอเคอย่างนี้เราก็ปล่อยไว้ให้เดือดเดือดตุ๋นๆไปเรื่อย
ปรุงรส ปรุงรสเหมือนเดิม
ๆพอ ถ้าปรุงรสเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ
แค่นะว่า
ไม่เผ็ดหรอก
ข้าวก็มีนะ
ตีนไก่ก็เปื่อยนะ
แค่นั้นนะ
เสร็จแล้วทุกคนน่ากินมาก และการพูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบก็เกิดขึ้นในวงสนทนาระหว่างกินข้าวนะจ๊ะ หลังจากทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เริ่มปฏิบัติการของยูทูบเบอร์กันเลยค่ะ นี่แหละค่ะชีวิตหนึ่งวันที่มาบุกบ้านเพื่อนนะคะ ได้ทำกับข้าวได้พูดคุยสังสรรค์กัน ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ แล้วครั้งหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงฝากตามเราด้วยนะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า